บ ขอนะ
ยินดี
อ่ะอาจารย์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคของพวกเรา
ครับผม
กับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์และอาจารย์ทิพย์เลขมงคล
อาจารย์ตายหายไปไหน
ค่ะ
อ้าวครับเชิญครับไม่ขัดละ เดี๋ยวอดหัวเราะไม่ได้
<laughs> ค่ะ
ครับ
ทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ
จ้ะ
และอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ <laughs> อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์และอาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ
โอเคครับ
อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
พูดจนชินนะ
ค่ะ
อยู่กับอาจารย์ต่ายเล่นศัพท์เลยตอนนี้
ค่ะ
นะครับอาจารย์ขอแนะนำตัวก่อนนะแล้วกันนะครับเผื่อคนอื่นเขาเอ่อ
ค่ะ ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบว่าเราออกคลิปอะไรคลิปนี้เป็นคลิปของ เลขเด็ดเออไม่ใช่
เลขมงคลให้โชค
เลขมงคลของอาจารย์ทิพย์นะแต่อาจารย์แนะนำตัวว่าอาจารย์สอนอยู่ที่ไหนก่อนละกันอาจารย์เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับที่บางขุนนนท์สอนทุกวันอาทิตย์เวลา
ค่ะ ค่ะ
สิบโมงจนถึงเที่ยงนะครับ ส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ต่ายนะครับต่อจากอาจารย์ในช่วงบ่ายโมงจนถึงบ่ายสามโมง
ค่ะ
นะครับสอนในวิชาของยิปซีถอดรหัสนะครับ
อืม
ส่วนวันพฤหัสอาจารย์ก็ ไปสอนที่ชมรมโหราโพธิญาณของอาจารย์ต่ายนะครับ
ค่ะ
เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดในวิชาเจ็ดตัวเก้าฐานเหมือนกัน
ช่วงเช้า
ช่วงเช้า สิบโมงเวลาเดียวกันเลยคือ สิบโมงจนถึงเที่ยงนะครับช่วงบ่ายอาจารย์ก็จะสอน
ค่ะ
ที่นั่นนะครับในวิชายิปซีอ๋อแต่ช่วงนี้จะเป็นอักษรรุน
ค่ะ
นะครับในในชมรมนี้แต่ถ้าไปอยู่ที่อาสมเจษฎาจารย์นะครับของพ่อเจตหรือปู่เจตที่เราเรียกกันนะครับก็จะสอนอยู่ในที่ตรงนั้นก็เป็นวิชา
ค่ะ ค่ะ
เอ่อยิปยิปซีถอดรหัส
แต่วันศุกร์ใช่ไหมคะ
นะครับ วันศุกร์ตรงนั้นวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
ก็ลองดูนะครับ
ค่ะ
ว่าสะดวกตรงไหนหรือว่าถ้าอยากเอ่อ อยากเรียนตรงไหนก็ติดต่อนะครับ
ค่ะ
แล้วส่วนอาจารย์ทิพย์ก็จะแนะนำตัวว่าอาจารย์ทิพย์มาจากไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเผื่อคนยังไม่รู้จักอาจารย์ทิพย์
ค่ะ อาจารย์ทิพย์เลขมงคลนะคะ เป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ
ครับ
และเป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณ ถนนเพชรเกษม
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
อือฮึ
และเป็นที่ปรึกษาด้านมือถือ อ่า แห่งหนึ่ง ย่านสมุทรปราการและนนทบุรีนะคะ
ครับ
และก็ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ อ่า เดี๋ยวพ้นโควิดแล้วก็เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ
ครับ
ได้เจออาจารย์ทิพย์ตัวเป็นๆนะคะได้มาปรึกษาว่าเออเบอร์นี้จะใช้ยังไงทำยังไงนะคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดต่อดูดวงนะคะกับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ครับ
ก็เบอร์โทรค่ะ
อ่ะโทรเลยเหรอครับ
<laughs> โทรก่อนโทรก่อน
หัวโทร ตกกระจายเลย
<laughs> ค่ะ
นะครับที่เบอร์นี้นะครับศูนย์แปด
ค่ะ
แปด ห้า แปด ห้า สอง สี่ สอง หกนะครับ ตัว ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ดับเบิลยู เก้า เจ็ด หก สี่ นะครับ
ค่ะ
จะเรื่องเรียนนะครับ จะดูดวงหรือจะในเรื่องของแผ่นพระราหู อาจารย์มีแผ่นพระราหูนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้ก็คือบูชา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เรียกโชคเรียกลาภนะครับ
ค่ะ
ปกปักภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในอยู่ในแผ่นของพระราหูหมดเลย
อันนี้คือเป็นการเสริมดวงใช่ไหม
นะครับ อ่านะครับเรียกโชคเรียกลาภอืม
ทีนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอ่ะเราเสริมดวงเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
เราอยากจะได้โชคลาภ
ครับ
นะคะเพิ่มขึ้นนะคะตอนนี้อาจารย์ต่ายเขามีโปรโมชั่น
ครับ ใช่
เรื่องเรื่องหินนะคะถึงสามสิบเอ็ดพฤษภานี้นะคะ
อ่า ใช่ ก็โดยการ
คือครึ่งราคานะคะ
โดยการบูชาเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะหนึ่งเส้น
อ่ะ อาจารย์ทิพย์เอาเลยครับ
หนึ่งเส้นนะคะหนึ่งเส้นก็จะได้ วี ไอ พี
ค่ะ
อ่ารัฐบาลสองหนึ่งงวด
จ้ะ
สูตรหนึ่งได้สูตรหนึ่งนะคะแล้วก็ได้ได้
อ่า
วี ไอ พี
สองงวด
สองงวดนะคะแล้วก็ได้อ่าถ้าเกิดใครจะ
จ้ะ ลาว
วี เอ่อ วี ไอ พี หวนฮานอยได้สี่งวดนะคะ
ฮานอย อ่า จ้ะ โอเค
ส่วนเอ่อถ้าเกิดว่าใครต้องการสามเส้นสามเส้นก็จะได้
สามเส้น ครับ
วี ไอ พี รัฐบาลนะคะสิบงวด
อ่ะ จ้ะ
แล้วก็ได้สูตรหนึ่งสูตรสองด้วยแต่ว่าถ้าซื้อเส้นเดียวได้แค่สูตรหนึ่งนะคะแต่ถ้าซื้ออ่าสามเส้น
อ่า ครับ ครับ
จะได้ทั้งสูตรหนึ่งสูตรสอง
อ่า เฉพาะ เฉพาะช่วงที่บูชาเรื่องเกี่ยวกับกำไรนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวสินค้าบูชาอย่างอื่น อย่าง อย่างปีเสียเนี่ย
จ้ะ อย่าง
อย่างเงี้ยก็ยังเป็นราคาที่เต็มอยู่นะครับ
ค่ะเพราะว่าอันนี้ลดไม่ได้
ต้นต้นทุนสูง เห็นอาจารย์ต่ายบอกว่าต้นทุนสูงครับ
ค่ะต้นทุน นะคะ ก็ก็คือต้องรีบติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะที่หมายเลข
ครับ หมายเลขอาจารย์ต่ายก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ศูนย์ เก้า ศูนย์
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด สองหกสองหก นะคะ
แล้วก็ ไอ ดี ไลน์
แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ หกสามห้าเก้าหนึ่งห้า
จ้ะ
ค่ะติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าจะต้องการสมัครเข้า
นะครับ
วี ไอ พี นะคะก็พิมพ์ว่าขอดูรูป
ครับ แล้วถ้าติดต่ออาจารย์ทิพย์
นะคะ แล้วจะแล้วก็จะดูดวงใช่ไหมจะดูดวงก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะหรือว่าจะเรียนอะไรเพิ่มเติมวิชาไหนที่ชอบนะคะ
ครับ ครับ
ก็ติดต่ออาจารย์ต่ายมาได้เลยนะคะ
อือฮึ
แอดไลน์ได้เลยค่ะ
ครับ
นี่นะคะค่ะส่วนอาจารย์ทิพย์นะคะใครใครต้องการที่จะปรึกษาเรื่องเบอร์โทรศัพท์ว่าเปลี่ยนมาแล้วเป็นยังไงเหมาะสมกับอาชีพไหม
ครับ
นะคะก็ติดต่อมาที่อาจารย์ทิพย์ได้เลยนะคะ
ครับ ปรึกษาที่เบอร์
ศูนย์ เก้า เก้า
ครับ
หก หก ห้า หก สี่ สอง หก นะคะ
จ้ะ
ไอ ดี ไลน์ ทิพย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า นะคะ
ครับ
ปรึกษาได้เลยนะคะไม่ว่าเออจะเปลี่ยนมาแล้วเข้ากับเราไหมเข้ากับอาชีพไหมเข้ากับอายุไหม
ครับอืม
ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้อาจารย์ทิพย์มีตัวอย่างนะคะที่จะ
อ๋อครับ อ่ะ
ค่ะแล้วก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เลขที่ผ่านมา
โชคลาภ อ่าที่ผ่านมา
โอเค อย่างเช่นเลขเด็ดตาทิพย์
เลข เลขเด็ดตาทิพย์นะ
นะครับ ของงวดที่แล้ว
นี่นะคะงวดที่แล้วนะคะ
ครับ
นี่นะคะที่
อ่ะ อาจารย์ทิพย์บอกเลยครับ
มีเลข
อ่ะ เรียงเลขให้อาจารย์ทิพย์
ค่ะงวดที่แล้วนะคะ
อ่ะ ครับ
มีห้าสี่เจ็ดสองสามหกหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะก็มีห้านะคะ
ครับ
มีห้า หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็สองสอง
จ้ะ
นะคะแล้วก็มีสามตัวก็มีสามหกสี่นะคะ
ครับ จ้ะ
ค่ะอันนี้เราก็เป็นที่รู้จักกันมาแล้วว่าเออเลขของอาจารย์เขาเจ๋งจริงนะ
อ่า อ่า อันนี้คือเลขของคลิปของเลขเด็ดตาทิพย์ถ้าอยากรู้ว่าหนึ่งมิถุนา
ค่ะ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะ อ่าเลขอะไร
ยังไงต้องไปตาม
ติดตามรายการเลขเด็ดตาทิพย์
รายการนั้นนะครับ รายการนี้ของอาจารย์ทิพย์ไม่มีโชว์ครับ
นะคะ ค่ะ นี่โชว์ให้ดูเฉยๆว่าเออนี่นะเลขของอาจารย์ต่ายเขาเข้าอยู่นะคะ
ครับ อ่า อันนั้นคือคือส่วนของเลขเด็ด
ค่ะ แล้วก็ ในทักษะพารวยนะคะนี่
นะครับ อ่า ทักษาพารวยนะครับ นะครับ อันนี้คือคลิปของทักษาพารวย
ค่ะ
นะครับ อาจารย์ก็จะคู่กับอาจารย์ต่าย
เลข
นะครับ
เลขเลขที่เข้าก็คือเลขเลขวันจันทร์นะ
อ่า สองสอง
สองสองนะคะ
นะครับ แล้วก็อีกทีก็คือพฤหัส
ค่ะ พฤหัส
นะครับ เลขห้าเก้า
ห้าเก้าเก้าห้า
ครับ
นะคะ
นะครับ อันนี้
ทั้งทั้งล่างทั้งบนเลย
จ้ะ แล้วอยากรู้ว่างวดของวันที่หนึ่งมิถุนามีเลขอะไรก็ลองตาม
ค่ะ ก็ติดตามรายการทักษะพารวยนะจ๊ะ
ทักษาพารวย นะครับ
ค่ะขอวางกันนะคะ
ก็ จ้ะ
ค่ะและ เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ทิพย์จะแนะนำนะคะจะมีเบอร์เป็นของแฟนคลับของอาจารย์ทิพย์นะคะว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงใช่ไหมวันนี้เราก็จะมีตัวอย่าง
ดีดีขึ้นไหมหรือยังไงนะครับอาจารย์
ค่ะ มีตัวอย่างนะคะ
ยกตัวอย่างครับ
อ่ะอันนี้เบอร์ แปดเจ็ดแปดเก้า
อ่ะ
สองสี่สี่นะคะ
ครับ
ค่ะเบอร์นี้เป็นเบอร์ มังกรอยู่ข้างใน
อ่ะ
นะแต่เป็นเบอร์ เงินก้อนใหญ่เหมือนกัน
ครับ
คนผู้ที่จะใช้ได้ก็คือต้อง มีหลักทรัพย์ไม่มีหนี้ไม่มีสินเป็นเจ้าของกิจการนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เป็นหัวหน้างานนะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยคือต้องทำอสังหาริมทรัพย์
อืม
นะคะเล่นหุ้นได้นะคะ
ธุรกิจใหญ่ๆอ่าฮะ
ธุรกิจใหญ่ๆค่ะ ใช้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ
ครับ อือฮึ
โดยเฉพาะหัวหน้างาน กิจการใหญ่ๆและก็นักการเมือง
ครับ
ใช้เบอร์นี้ได้เลยเกี่ยวกับคำพูดคำจานะคะ
จ้ะ
เป็นเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ นักการเมือง
อ่า
นายกรัฐมนตรีอะไรเนี่ยคะใช้เบอร์นี้ได้เลยนะคะ
อ่า เบอร์ใหญ่ๆครับ
ค่ะแล้วก็ผู้ที่ใช้เนี่ยก็จะส่งส่งผลให้ผู้ที่ใช้เนี่ย มีความโชคดี
ครับ
ได้เงินก้อนใหญ่
จ้ะ
มีทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์มากมายนะคะแล้วก็พูดจาแบบเหมือนเป็นนายหน้าที่ดินจบปิดจ็อบในหน้าที่ดินก็ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะคะ อ่ะและแล้วเราก็มาดูตัวอย่างเบอร์ที่
ไม่ดี
ไม่ไม่ดีไม่ควรจะใช้
อันนี้ไม่ดีใช่ไหมครับ โอเค
ค่ะ เป็นเบอร์เครียดค่ะเบอร์เครียดนะคะเบอร์เครียดแล้วก็ความรักการเงินไม่ดีนะคะ
อ่าเครียดเลย ครับ คือเลข
เจ็ดหนึ่งเจ็ด หกสองศูนย์สองนะคะ
อ่า โอเค ครับ
ค่ะเลขเสียก็มีหนึ่งเจ็ด
นี่
เจ็ดหกและสองศูนย์นะคะ
จ้ะ
ค่ะเลขนี้ก็ทำให้เรามีความเครียดนะคะหนึ่งเจ็ดก็ทำให้เครียดนะคะแล้วก็แบกภาระหลายๆอย่างความรักการเงินไม่ดีนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เอ่อ คือเหมือนกับ เบอร์เนี้ยทั้งการงานการเงินความรักไม่ลงตัวเลยนะคะ
จ้ะ
คือถึงจะเป็นมีเงินเป็นเศรษฐี แต่ก็
มีรายจ่าย
มีรายจ่ายก็คือเหมือนกับจะต้องมีปัญหาไม่พอ
เยอะ ไม่พอ เออเพราะว่ามีศูนย์อยู่ด้วยอืม
ค่ะ แล้วก็ความรักการเงินทะเลาะกันนะคะกับครอบครัวเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทอง
อ่า ครับ
เรื่องธุรกิจกันไม่ลงตัวนะคะ
เปลี่ยนแล้วเจ้าของเบอร์นี้เปลี่ยนแล้ว
ค่ะ กำลังจะเปลี่ยน
อ๋อกำลังจะเปลี่ยนโอเคกำลังจะนะครับ
ค่ะ กำลังจะ
อ่าอันนี้
กำลังจะเปลี่ยนนะคะ
โอเค
ก็คือให้ตัดสินใจได้เลยนะคะว่า
ครับ
เบอร์นี้มันเครียดจริงๆค่ะนะคะ
จ้ะ เพราะเจ็ดก็คือเครียดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วเงินทองเนี่ยเข้าเข้ามาอยู่ไม่ขาดนะคะ แต่เก็บไม่อยู่
จ้ะ อ่า
ไม่เหลือ
เพราะมันมีตัวเลขบางตัวที่มันไม่ดีอย่างอย่างยกตัวอย่าง
ค่ะอย่างกิจการอะไรทำอยู่ก็อาจจะทำให้เราผิดพลาดได้นะคะ
ครับ อือฮึ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่ากำลังตัดสินใจอยู่ก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ
จ้ะอือฮึ
ค่ะ ขออนุญาตพังก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีเรื่องบอกบุญนะคะ
อ่า
บอกบุญ
บอกบุญที่ของ
อ่า ที่ว่าสร้างสร้างระฆัง
ของอาจารย์อ่านะครับที่ผ่านมาอาจารย์กับกลุ่มพวกเราเนี่ยกลุ่มทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อจะมีการบอกเรื่องเกี่ยวกับการสร้างระฆังนะครับณตอนนี้เนี่ยโปรแกรมตรงสร้างระฆังเนี่ยล้มเลิกไปสาเหตุก็มาจากเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
การสร้างตรงนี้มันใหญ่เกินนะครับเกินที่โบสถ์ที่ที่จะรับน้ำหนัก
คือ โบสถ์ โบสถ์รับน้ำหนักไม่ได้
ไม่ไหว
ค่ะ
นะครับทางวิศวกรทาง
ค่ะ
ทางวิศวกรก็เลยไม่อนุมัติ
จากจากระฆังที่ทำบุญร่วมกันมาเนี่ยค่ะก็คือก็ย้ายไปที่ตรงซุ้ม
อ่ะ เป็นซุ้มประตูแทนนะครับเราก็จะเอาตรงนี้เพื่อที่จะสร้างเอาเงินจำนวนนี้
ซุ้มประตู ค่ะ สร้างระฆังค่ะแต่ไป
จากวัตถุเดิมเนี่ยไปสร้างตรงนั้นนะครับ
ที่ที่จะสร้างบนบนบนหลังคาหลังคาโบสถ์ก็คือย้ายมาเป็นตรงซุ้มประตู
บนข้างบน อ่า อ่าซุ้มประตู
นะคะ
นะครับ
ค่ะก็ยังร่วมบุญได้อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะยังไม่เสร็จนะคะ
จ้ะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ที่
ค่ะ แล้ว อ่าสร้างบ้านเก่า
ราชบุรี อ่า
ใช่ไหมคะ
ครับที่สุดท้าย
บ้านบ้านหลังเก่า
อ่าบ้านหลังเก่านะโอเค
ค่ะ ก็คือร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายและกับทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้นะคะ
สุด ที่ราชบุรี อ่าหลังสุดท้ายอ่าได้ยินเสียงแว่วๆจากกุมารไหนไม่รู้พอหลังสุดท้ายโอเค
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เอ่อก็
ก็ร่วมที่วัดเขากรวดใช่ไหมคะจังหวัดราชบุรีค่ะ
ร่วมบุญ จ้ะวัดเขากวดราชบุรีนะครับก็เร็วๆนี้ถ้าทางวัด เอ่อทางคนที่บูชาที่มาร่วมสร้างบุญกันได้ก็จะรวบรวมแล้วก็ไปถวายกันที่วัดก็พอได้เสร็จเราก็จะลงรูปภาพหรืออะไรให้
ค่ะ ค่ะ
ให้ทางแฟนคลับได้ดูนะครับผ่านทาง Facebook นะครับบางทีอาจจะมีการไลฟ์สดหรืออะไรก็ว่าไป นะครับ
หรือว่าจะสร้างปู่ฤาษีใช่ไหมคะตอนนี้
แล้วก็ อ๋อครับก็คือในด้านของปู่ฤาษีก็คือของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ
เราเคยสร้างแล้วสร้างกับอาจารย์ต่ายแล้วก็ปิดจ็อบไปแล้วอาจารย์ต่ายสร้างสององค์
อืม ค่ะ
อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวสร้างแค่องค์เดียว
ค่ะ
นะครับอาจารย์ต่ายสร้างปู่ฤาษีนรอด
ค่ะ
กับเอ่อหมอชีวก
ชีวกะโกมารภัจจ์ใช่ไหมคะ
อ่า โอเคใช่ครับแล้วของอาจารย์ก็ หาคือคือในในจำนวนนั้นน่ะอาจารย์เป็นองค์ที่สิบหก
อ๋อ
ที่แต่รายชื่อทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะมีเหมือนกับว่าเขาจองกันแล้วอ่ะอย่างเช่นปู่ฤาษีตาไฟอย่างเงี้ยนะครับปู่
อ๋อ
ปู่หน้าวัวนะครับปู่หน้าเสือมันน่าจะมีหมดแล้วเพราะเพราะคนส่วนใหญ่เขาจะอันอันนั้นกันทีนี้อาจารย์ก็มานั่งดูว่าดูประวัติ
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยเห็นประวัติของฤาษีนเรศที่สร้างไปครั้งแรกเนี่ยเออมัน มันเป็นเหมือนกับ ปื๊ดขึ้นมาว่าเราน่าจะสร้างนะเพราะว่าปู่ฤาษีนเรศเนี่ยเป็นน้องของปู่ฤาษีนรอดเป็นน้องชายนะครับแล้วก็ปลีกวิเวกไปเพื่อที่จะศึกษาวิชาของพวกคาถาอาคมพวกอะไรนี้ในป่าโดยที่ปลีกวิเวกที่ไม่ยุ่งกับใครแล้วจะเป็นคนเงียบๆมันเหมือนกับบุคลิกของของของเราอ่ะ
อืม อ๋อ
คล้ายๆกันแล้วมาปิ๊งตรงที่ว่า วิชาของแกของท่านเนี่ยเป็นวิชาที่ชุบชุบตัว คือกลับร้ายให้เป็นดี
อ๋อ
อ่าคือคือคือองค์ที่อาจารย์สร้างก็เออดีนะลองไป search ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้
ค่ะ
ปู่ฤาษีนเรศนะครับเขาก็จะมีที่มาที่ไปแต่ปู่องค์อื่นเนี่ย ที่อาจารย์กำลังสร้างอาจารย์ยังไม่ได้คิดว่าจะสร้างปู่ไหน นะครับยังไม่ยังยังไม่รู้
อ๋อ แต่ว่าร่วมบุญมาได้ค่ะ
แต่ร่วมบุญมาได้เพราะตอนนี้เนี่ยตอนที่จับเนี่ยมันได้ห้าห้าห้าหมายถึงว่าในความหมายของอาจารย์คิดเนี่ยก็คือห้าองค์ห้าตน
ค่ะ อืม
นะครับณวันนี้สร้างมาแล้วหนึ่งที่สร้างแน่นอนเรียบร้อยแล้วส่งเงินให้พระครูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สองที่อาจารย์เป็นสะพานบุญเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ณวันนี้หมื่นกว่าบาทแล้วเท่ากับ
อืม
ได้เพิ่มมาหนึ่งองค์ก็เหลือสามองค์
ค่ะ
เหลือเหลือสามตนเหลือปู่ฤาษีสามตนนะครับก็ยังมีโอกาสที่ใครอยากที่จะร่วมกันก็ให้มาร่วมนะครับอาจารย์เป็นสะพานบุญให้พอได้ครบหรือว่าเมื่อไหร่ที่บัญชีคือบัญชีเนี่ยอาจารย์จะแจ้งทุกวันว่าวันนี้รับเท่าไหร่รับเท่าไหร่แล้วมันเป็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 นอะไรที่แปลกเหมือนกับปู่เขาให้โชคนะอาจารย์บอกในคลิปนี้เหมือนกันแต่คลิปอื่นอาจารย์ไม่ได้พูด
ค่ะ ร่วมบุญร่วมบุญ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันแรกที่อาจารย์ เปิดบัญชีบุญมา
ค่ะ
นะครับ เลขมันออกสี่หนึ่ง
โอ้
หนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งลองไปดูได้
ค่ะ
วันแรกที่อาจารย์เปิดตรงนั้นพอวันที่สองอาจารย์บอกมันก็ออกเลขใกล้เคียงกัน
อืม
วันที่สามวันนี้วันเออวันที่สามเมื่อวานก็ออกเลขคล้ายๆนั้น
ค่ะ
นะครับ วันที่สี่ อันนี้คือเลขเทวดานะวันที่สี่ก็เมื่อวานเมื่อวานเราเราไลฟ์สดอ่ามีคนแหย่ให้อาจารย์หัวเราะเพราะอาจารย์เครียดละ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
วันวันวันที่สี่เนี่ยคืออาจารย์ไลฟ์สด Facebook ของอาจารย์
ค่ะ
นะครับแล้วบังเอิญจิ้งจกมันทัก วันที่สี่ก็คือ
อืม
คือเมื่อวาน นะครับ อาจารย์ก็ลงเฟซเมื่อเช้า